โอ้โหครับน้องๆทำลายสถิติวันนี้ไวมากนะครับผมหนึ่งทุ่มสามนาทีนะครับตอนนี้ห้องเต็มหมดแล้วนะครับน้องๆโอ้โหไวมากๆนะครับผมโอ้โหเนี่ยครับหนึ่งทุ่มสามนาทีนะครับผมเต็มกันหมดแล้วนะฮะ เต็มแล้วก็ไปลุยกันได้เลยครับน้องๆ
ก่อนอื่นเกมนี้ลุงต้องขอโทษน้องๆ เอฟ ซี จาก YouTube ด้วยนะครับผมเมื่อลุงลืมบอกรหัสนะครับน้องๆแต่ให้น้องๆจำไว้เลยนะครับผมว่าลุงไม่เคยเปลี่ยนรหัสนะครับสอง สอง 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 สี่ตัวทุกเกมนะครับน้องๆแต่ต้องขอโทษด้วยนะครับความผิดของลุงเองนะครับผมน้องๆบางคนก็รู้บางคนก็ไม่รู้นะครับจึง อ่ะไม่เป็นความผิดของลุงเองไม่เป็นไรไปดูที่เกมกันต่อดีกว่าครับเดี๋ยวจะมีอีกรอบหนึ่งนะครับน้องๆไป เกมนี้ก็มีน้องๆหลายๆคนนะครับเข้ามาเยอะแยะมากมายหลายแคนเลยทีเดียวครับผมบางคนก็พาเพื่อนในแคนมาด้วยนะครับผม แล้วก็บางคนก็มีจากลูกแคนลุงก็มานะครับผมเยอะแยะนะครับผมบางคนก็ทันบางคนก็ไม่ทันนะครับแต่รอบนี้ไวมากๆนะครับน้องๆไวมากๆเลยนะครับผมมีทั้ง rank Grand rank แดงนะครับผม rank Gold ก็ยังมี rank bronze ก็ยังมีมานะครับผมเยอะมากๆเลย มีทั้งสายแอบนะครับผมสายบูนะครับผม สายย่อก็มีนะลุงเจอนะสายย่อนะครับผมแต่ถ้าได้รางวัลนี่ก็คงจะต้องพิจารณากันนิดนึงนะครับผม ลุงก็ไม่อยากให้ย่อให้กันนะมันเป็นการโกงชนิดหนึ่งนะครับน้องๆลุงไม่ขอเอ่ยถึงดีกว่านะครับผมให้ดูในเกมดีกว่าว่าใครบ้างที่ย่อให้กันนะครับน้องๆนะลุงลุงไม่โอเคนะครับผมกับพฤติกรรมในการย่อนะครับผมสายแอบไม่เป็นไรนะครับแรงแดงสายแอบไม่ใช่ปัญหาครับน้องๆเล่นแบบไหนก็ได้ขอให้แค่ได้ติด top นะครับผมแล้วก็ได้รางวัลนะครับผมรางวัลก็จะมีที่หนึ่งห้าร้อยเพชรนะครับผมแล้วก็เอ้าโอ้โหซีมอนเก็บไปหนึ่งแล้วครับผมเก็บแคน เอ็ม ร้อยห้าสิบไปแล้วครับหนึ่งตัวนะครับผมโอ้โห ตัวตึง no one no หนึ่ง no god นะครับผมของแคน เอ็ม แอล ไมเลิฟของลุงนั่นเองเนี่ยครับผม เอ็ม แอล ซีมอนนะฮะ ตัวตึงจากแคน เอ็ม แอล นะครับผมโนหนึ่งนะปัจจุบันเลยนะครับผมพี่เต๋าของเรานั่นเองนะครับผมฝากกดติดตามช่องพี่เต๋าด้วยตึงๆจริงๆดากอนเก็บไปหนึ่งแล้วครับผมโอ้โหต้นเกมมาไปสองคิวแล้วอย่างไวเลยทุกคน โอ้โหตึงจริงๆนะครับผมแล้วตรงนี้เหมือนมีตัวครับ จ้องอยู่หูแรงแดงด้วยครับผมอุ้ยเดินระเบิดครับผมร้อยสี่สิบห้าเอาหรือเปล่าไม่เอาเอ็กช็อตเก็บโอ้ยเอ็กช็อตเก็บสองครับน้องๆโอ้โหตึงเกินวูดเทดก็เก็บอ้าวทำไมมันโอ้โห ยิงกันรัวๆแล้วครับผมน้องๆเสียงเหมือนอยู่ใต้บ้านนะครับผมโอ้โหแต่ก็ไม่น่าจะวัดนะครับเพราะว่าเราเอาอันดับนะครับผมกับคิวนะครับผมตอนนี้ต้อง save เอาอันดับก่อนนะครับถึงจะเป็น rank แดงนะครับเนี่ยเห็นไหมโหต้องเล่น safe มากๆเลยนะครับน้องๆโอ้โห เอาละออกไปอีกตัวครับบักโง่ตายไปแล้วครับผมโอ้โหออกจากเกมไปแล้วนะครับผม โอ้โหออกไปจากเกมแล้วครับหนึ่งครับผมอ่าขอบคุณ เอฟ ซี มากเลยนะครับผมที่ให้หัวใจลุงนะครับผมก็รักทุกคนนะครับผมน้องๆนะ โอ้โหตรงนี้เป็นทางด้านของโอ้สายแอบของจริงครับผมน้องๆโอ้โหอยู่ในน้ำพันลักก็เก็บไปอีกหนึ่งครับโอ้โห นี่สายแอบครับเล่นได้ทุกแนวเลยนะครับผมทุกสายเลยนะครับพระแอบเก็บไปแล้วหนึ่งนะครับขับรถก็ได้นะครับซีมอนเก็บอีกแล้วโอ้โหตึงจริงๆครับซีมอนและตัวนี้เอพีสุดยิงโอ้โห เอายังไงเอายังไงแคน เอ็ม วัน โอ้โหเอายังไงดีครับผม จุออกไปก่อนโอ้โหเยอะมากเลยโอ้โห เยอะมากๆน้องๆอ้าวโหขับรถเต็มเลยมอเตอร์ไซค์ก็มีนะครับผมโอ้โห นู่นๆตรงนั้นเป็นมอเตอร์ไซค์ข้างล่างก็จะบวกกันอยู่โอ้โห เอ็ม แอล ปราบเก็บซับปานไปแล้วครับผมโอ้ยเยอรมันก็เก็บไปอีกหนึ่งครับ โอ้โหต้นเกมเดือดมากๆครับน้องๆโอ้โหแย่งคิวกันใหญ่เลยครับผมโอ้ซีพรามก็เก็บไปอีกหนึ่งโอ้โห เอาตึงจริงๆครับเกมนี้มันจริงๆครับผมโอ้โหเทนก็อตก็เก็บไปอีกหนึ่งครับเทนก็อตก็ตัวตึงกันนะฮะ โอ้โหโหดจริงๆครับผมแล้วก็ตอนนี้ซีมอนโดดลงมาแถวเอาเอาเมียพิชิมิครับตรงนี้ก็แรงแดงเหมือนกันนะครับผม โอ้โหคนโหดจากแคท เอ็ม แอล ไมเลิฟของลุงครับผมมีตัวขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ฮูเทสเก็บไปอีกหนึ่งครับผมตอนนี้พี่ชิมิต้องเอาตัวนี้ก่อนนะครับ เหมือนจะอยู่ด้านล่างของบ้านแอลครับอ้าวเข้ามาดักแล้วครับ ได้ยินเสียงตีนมาแล้วครับน้องๆเอาแล้วครับผมต้องดักโอ้โหเนี่ยครับผมเสียนลูกซองเลยครับผมนี่ขึ้นมาอย่างนี้หัวแตกแน่นอนครับขึ้นมาแล้วครับยิงสองนัดไม่แตกเอายังไงครับโอ้โหชิโก้ยิงดีพี่ชิมิเรียแม็กโอ้เรียบร้อยครับโอ้โหพี่ชิมิตายครับโอ้โหกูไม่น่าชมเลยโอ้โห โอ้โหเจอเต้นไก่ใส่ด้วยครับโอ้ยซีมอนก็เก็บไปอีกหนึ่งแล้วครับโอ้โห มันจริงๆครับน้องๆโอ้โหต้นเกมนี้เดือดมากๆครับโอ้โห โอ้โหแล้วก็เก็บไปอีกหนึ่งครับพี่ปราบของเราโอ้โหเรียบร้อยไปแล้วพี่ปราบโอ้โห ลูกแคนลงไปแล้วหนึ่งไปแล้วสองโอ้โหดากอนเก็บไปอีกหนึ่งโอ้โหดากอนนี่คิวเยอะมากนะ ดากอนกับซีมอนนี่คือแบบบีบี้กันมาเลยฮะมันมากๆครับกับดากอนกับซีมอนนะครับผมโอ้โหเอ๊ะตรงนี้เห็นไหมครับน้องๆวิ่งอยู่ข้างกันแล้วไม่ยิงกันเลยนะครับผมน้องๆนะมันเป็นข้อสงสัยมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าน้องมาด้วยกันหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยฮะเพราะว่าวิ่งอยู่ด้วยกันเลยนะครับซีมอนเก็บไปอีกหนึ่งแล้วครับโอ้โหกำลังจะพากสักหน่อยซีมอนยิงดีจริงๆเลยโอ้โหเอาเรื่อง เนี่ยฮะน้องๆครับวิ่งอยู่ด้วยกันแล้วไม่ยิงกันเลยครับน้องๆมันไม่เอานะครับเจออย่างนี้มันยิงได้บอกจะบอกว่าไม่เห็นก็ไม่ได้นะครับน้องๆนะอ๋อลุงว่าอย่าทำแบบนี้เลยนะครับผมน้องๆนะมันเป็นการเอาเปรียบคู่ต่อสู้นะครับผมน้องๆไม่เอานะฮะลุงก็บอกแล้วห้ามย่อนะครับน้องๆนะ ตรงนี้เป็นทางด้านของ X Shot นะครับผมโหตัวตึงอีกคนของเกม เอ็ม แอล นะครับผม X Shot ขึ้นไปตรงนี้อยู่ทางเขื่อนนะฮะโอ้โหซีมอนมาแอบแล้วครับซีมอนจะเอาอันดับแล้วครับผมสังหารไปสี่คิวแล้วนะฮะ น่าจะเล่นขอบวงนะครับซีมอน ลงมาแล้วข้างบนมีบวกกันด้วยโอ้โหยิงกันโอ้โห X Shot ไปซะแล้ว X Shot ของลุงไปซะแล้วครับโอ้โห โอ้โหไปซะแล้วลูกแคนลุงไปซะแล้วไม่เหลือแล้ว โอ้โหเหลือแต่ซีมอนครับผม ซีมอนน่าจะทำความหวัง เอ็ม แอล ยังอยู่แล้วครับ เอ็ม แอล น่าจะเหลือแค่ตัวเดียวแล้วล่ะ โอ้โหตัวนี้เป็นข้างหน้าของพี่เทนก็อตนะฮะขับรถเล่นอยู่ โอ้โห เค โอ จี ก็มานะฮะโอ้โหมีแต่แคนดังๆนะครับมากันนะครับผมเพียบเลยนะครับน้องๆนะเล่นแบบไหนก็ได้ฮะรถก็ได้แอบก็ได้นั่งใต้น้ำก็ได้ได้หมดเลยนะครับสำหรับกิจกรรมสร้างห้องแจกเพชรของลุงนะขอแค่ไม่เกรียนไม่ดราม่าแล้วก็ไม่ย่อให้กันก็พอครับตรงนี้เป็นทางด้านของน้องบาสกับอูดากอนเก็บอีกแล้วดูสิดากอนนี่หลายคิวนะน้องๆนะ ดากอนน่าจะมีสี่ถึงห้าคิวแล้วนะครับตอนนี้นะดากอนนี่ตึงมากๆนะครับตรงนี้เป็นทางด้านของ พี่เอ่อซีมอนนะครับผมวิ่งเข้ามาที่โพชินกนะครับน้องๆแล้วเหมือนมีตัวอยู่บนบ้านนะครับแล้วโดนสะกิดนะครับพยายามจะดึงหัวติดโคโน่ก็เปิดโคโน่แรกนะครับแรกโคโน่ไม่หลบครับจังหวะนี้พี่ซีมอนต้องวิ่งเข้าไปแล้วจังหวะดึงหัวติดหัวด้วยครับโอ้โหเกือบตายยิงหัวคมมากหยอด เอฟ เก้า เข้าไปบั้มโอ้โหไม่โดนครับน้องๆพี่ซีมอนจะเอาหรือเปล่าครับผมแล้วเหมือนข้างบนจะมีตัวแล้วก็โดนสะกิดมาแล้วครับผมโอ้โหเท็ดยิงมาโอ้โห วี เอส ของแต่งตั้งหัวปิดโอ้โหไวมากครับผม โอ้โหจะรอดหรือเปล่าครับผมนี่นะครับปืน วี เอส เอส เป็นปืนที่ rank Grand ยังกลัวนะครับผมพี่ซีมอนนี้อยู่ Grandmaster นะครับผม โอ้โห วี เอส นี่เป็นเป็นปืนที่โกงมากๆเลยน้องๆ ต้องดูโดนแล้วครับผมว่ามีกี่ตัวครับโดนมาแล้วครับตอนนี้โดนจับจุดอยู่ข้างบนหนึ่งนะครับข้างล่างสองนะครับผมข้างหลังสองตัวแล้วข้างบนต้องเอาตัวนี้ครับ นี่ครับ step ของพี่เต๋าเขาจะล่อให้ยิงนะครับล่อให้ยิงแล้วก็งัดหัวนะครับน้องๆยิงหัวคมมากๆนะครับน้องๆดูจังหวะนี้นะครับผมพี่ซีมอนจะเอาหัวนะครับออกมาหรือเปล่าเหมือนคู่ต่อสู้จะรู้ด้วยนะครับผมแต่เล่น วี เอส เอส นะโอ้โหดูดิดูเลือดดูเลือดไม่ขึ้นหัวแล้วตัวเองจะตายนะครับโอ้โหเนี่ย วี เอส เอส ของแต่งนี่เป็นของอะไรที่โกงมากๆเลยนะครับน้องๆ โอ้โหต้องไปหาสุ่มมาให้ได้นะครับของแต่งนี่โกงมาก แต่พี่เต๋าจะเอาให้ได้นะครับพี่เต๋าไม่ยอมเลยจริงๆนะ พี่เต๋าล่อออกมาจะเอาให้ได้เลยครับอือเอาได้หรือเปล่าครับพี่เต๋าเริ่มจะหงุดหงิดแล้วครับไม่โผล่โดนอีกงัดหัวอือ ไม่แตกพี่เต๋าจะเอายังไงดีครับตอนนี้พี่เต๋าพี่เต๋าไม่ไหวแล้วครับต้องไปเล่นพื้นที่หน่อยนะครับพี่เต๋าพี่เต๋าจุกออกมาแล้วครับผมต้องเอาให้ได้นะครับล่อออกมาครับพี่เต๋าล่อแล้วยิงงัดหัวแตกโอ้โหนั่นเป็นยังไงครับโอ้โหตึงจริงๆครับพี่เต๋าโอ้ยิงหัวคมมากๆนะครับผมบอกแล้วครับพี่เต๋าเป็นคนที่ยิงหัวคมมากๆครับโอ้โหเลือดปลาโอ้โหหนึ่งสามยิงโอ้โหตั้งหัวผิด โอ้โหตรงนี้เก็บไปอีกหนึ่งคิวฮะ เพิ่มเป็น score kill ไปที่สอง kill เข้าไปแล้วนะครับทางด้านของพี่ป้าสิบสามนะครับผมตึงจริงๆฮะ ต้องเอามอไซค์หนีครับผมสีพามเก็บซีมอนไปแล้วโอ้โหเรียบร้อยครับซีมอนของลุงไปซะแล้วนะครับผมโอ้โห ลูกแคนลุงไปหมดเลยครับไม่เหลือแล้วครับตอนนี้โอ้โหพี่ซีมอนของลุงไปเรียบร้อยแล้วครับผมโอ้โหออกจากเกมไปแล้วก็มีห้า kill นะฮะตอนนี้ไม่แน่ใจว่าจะได้ kill สูงสุดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องรอดูท้ายเกมนะครับแต่ดากอนก็ยิงเยอะมาก โอ้โหตรงนี้ก็โดนตอดมาครับทางด้านของ เอ็ม วัน นะฮะ น้องบาสโดนตอดมาแล้วเนี่ยครับเหมือนเจอตัวแล้วไม่ยิงฮะ เหมือนเจอตัวแล้วไม่ยิงฮะดูสิครับไม่แน่ใจว่าไม่เห็นจริงๆหรือเปล่าครับโอ้โห นี่ขนาดเราคนดูนะฮะ แต่อาจจะอยู่นอกวงนะวงอาจจะบีบหรือว่าเลือดอาจจะขึ้นหน้าจอเงี้ยอาจจะไม่เห็นนะครับผมเราก็ นะไม่ว่ากันนะครับผมเพราะว่าน้องเขาไม่ได้อันดับนะครับผมแต่ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าทำนะครับผมอย่าทำนะน้องๆนะโอ้โหไปไปดูกันต่อไข่ต้มออกจากเกมแล้วก็ตายวงไปอีกหนึ่งครับผมโอ้โหแล้วน้องบาสจะไหวไหมครับตอนนี้วงก็แรงมากๆเลยนะครับผมจะไหวหรือเปล่าครับผมจากแคทเอ็มวันนะฮะโอ้โหลุงคิดว่าไม่น่าจะรอดครับผมเทนก็เก็บไปอีกหนึ่งแล้วตรงหน้าโอ้โหศัตรูอยู่ข้างหน้าเลยเรียบร้อยครับตายวงไปอีกหนึ่งครับผมโอ้โหอยู่บนเคนอีกหนึ่งนะครับโอ้โหอยู่ยาวแล้วครับผมโอ้โห ภาพจับมาที่ซาวบาทครับผมหยอดระเบิดขึ้นไปนะครับอยู่ขอบวงอยู่ซาวบาทเหมือนมีตัวเข้ามาชาร์จด้วยซาวบาทตั้งไอวอลไปโอ้โหแล้วก็หยอดระเบิดไปแล้วจังหวะนี้ซาวบาทกระโดดยิงเรียบร้อยครับโอ้โหซาวบาทเก็บตาเติ้ลออกปากเกมไปแล้วนะครับโอ้โหซาวบาทตึงจริงๆซาวบาทเรียฟาร์มของอยู่ครับโอ้โหแต่อยู่นอกวงอยู่ไกลวงมากๆฮะแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ขับป่วนไปป่วนมาด้วยนะมีอยู่คนนึงขี่มอเตอร์ไซค์น่าจะเป็นของพี่เทนหรือเปล่าครับเทนก๊อตหรือเปล่าน่าจะเป็นพี่เทนก๊อตนะขับมอเตอร์ไซค์ขับไปขับมาป่วนทางด้านของซาวบาทอยู่ครับเนี่ยก็มอไซค์มาแล้วครับผมโอ้โหแล้วก็ยิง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 ไม่โดนโอ้โห ตอนนี้ยิงยิงยิงโดนหัวได้หนึ่งนัดครับผมมาแล้วครับโอ้โหดากอนเก็บอีกแล้วน้องๆดูดากอนโอ้โหเก็บไปแล้วโอ้จังหวะนี้ขว้างระเบิดไปอือโอ้โหปวดจริงๆครับมอไซค์นี่ปวดจริงๆครับแต่เล่นได้โอ้โห ซาบาทโดนยิงมาจากข้างในเมืองนะครับผมโอ้จะไหวหรือเปล่าครับโอ้โหดูทรงแล้วน่าจะตายวงนะครับผมแล้วก็วงแรงมากๆด้วยนะครับผม โอ้โหแย่ครับถือว่าวิกฤตแล้วครับทางด้านของซาบาทนะครับผมโอ้โหพี่ต้าก็ตายแล้วครับซีปรามเก็บอีกหนึ่งครับโอ้โหตึงจริงๆครับ ซีปรามเก็บไปอีกหนึ่งคนแล้วตรงนี้ไม่ไหวครับผมตายวงไปอีกหนึ่งตายวงเยอะมากตายวงอีกหนึ่งซาบาทเรียบแล้วดากอนเก็บอีกแล้วโอ้โหดากอนน่าจะหกคิวเข้าไปแล้วโอ้โหเทนก็อตก็เก็บไปอีกหนึ่ง เอาแล้วครับผู้เล่นเหลือห้าคนครับตอนนี้ดากอนน่าจะเป็นผู้เล่นที่คิวเยอะที่สุดแล้วครับตอนนี้ดากอนแต่ภาพไม่ได้จับไปดากอนนะหาดากอนไม่เจอเลย ตึงมากๆโอ้โห โอ้โหจบแล้วฮะตอนนี้คิวเยอะที่สุดเป็นของดากอนไปแล้วตอนนี้หกคิวนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่ามีจะมีคนที่คิวได้เยอะกว่านี้ไหมนะฮะโอ้โหตอนนี้วุฒเทได้ไปที่สามคิวนะครับผมอยู่ขอบวงตรงนี้นะฮะ โอ้โหเอายังไงครับเหลือห้าคนแต่ดากอนนี่ตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมดากอนไม่อยู่แล้วนะครับผมดากอนต้องลุ้นนะครับห้ามไม่ใครยิงนะครับผม ตอนนี้เชลนะครับเชลอยู่ตรงนี้เชลยังไม่มีคิวนะครับผม ทางด้านของเทนก็อตสามคิวโอ้โห สามคิวเข้าไปแล้ว มีสามคิวสองคนนะครับผมแล้วก็นี่สามคนเลยดิ ซีพรามเทนก็อตนะแล้วก็วุฒเทสสามคิวนะครับผมต้องเก็บให้ได้ถึงสามถึงจะได้อีกสองรางวัลนะครับน้องๆมามาดูกันนะฮะว่าใครจะได้แล้วเจอตัวแล้วครับจังหวะนี้งัดหัวหัวแตกครับโอ้วุฒเทสยิงเทนก็อตออกจากเกมนะครับผมอดได้รางวัลนะครับพี่เทนโอ้โหเอาแล้วครับผมใครตายคนต่อไปคือไม่ได้รางวัลเลยนะครับจังหวะนี้เอาแล้วครับเข้าวงแล้วครับผมทางด้านของวุฒเทสเข้าวงเข้าไปแล้ว เอา position ได้เปรียบมากๆครับโอ้โห position ได้เปรียบมากๆเลยอยู่หลังหินด้วยฮะ จังหวะนี้ยิงยิงโอ้โหติดหัวยิงหัวคมมาก โอ้โห สบายเลยครับโหวุฒเทสสบายแล้วครับสี่คิว สี่คิวโอ้ตายวงครับโอ้โห เรียบร้อยครับเหลือสามคนนะครับที่ได้รางวัลนะครับเนี่ยครับแล้วมาดูใครจะได้ที่หนึ่งครับ โอ้โหพี่พี่เชลวุฒเทสนะครับผมโอ้โหแล้วอีกคนหนึ่งครับ อีกคนหนึ่งอยู่ไหน ตั้งไอวออ่าดันไอวอมาแล้วครับเนี่ยครับพี่เชลหนึ่งคนแล้วครับวุฒเทสหนึ่งคนนะครับผมตรงนี้ โอ้โหต้องรอวงบีบนะครับผม แล้วก็ซีพรามคนหนึ่งนะครับผมโอ้โห เอฟ ซี ลุงมานานมากเลยเนาะคนนี้ลุงจำได้ครับชอบไปคอมเมนต์ใน TikTok ลุงนะครับผมเรามาดูกันครับว่าใครจะได้รางวัลนะครับผมหยอดระเบิดไปแล้วครับวุฒเทศหยอดระเบิดไปแล้วระเบิด ระเบิดระเบิดรัวๆระเบิดรัวๆระเบิดรัวๆโอ้โหตั้งวอลปิดตรงนี้ก็มีระเบิดมาเล่นระเบิดกันแล้วครับผมโอ้โหแล้วก็สีพรามเก็บไปอีกหนึ่งครับโอ้โหพี่เชียวตายครับจังหวะนี้เหลือหนึ่งหนึ่งแล้วครับผมวงก็บีบตั้งไอ้วอลปิดแล้วครับผมวุฒเทศกับสีพรามใครจะได้ที่หนึ่งครับจังหวะนี้โอ้ยวงบีบครับวงบีบตั้งวงปิดโอ้ยวงบีบครับน้องๆเอายังไงครับเอายังไงครับโอ้ยเข้าวงได้เปล่าเข้าวงได้เปล่าวงบีบเอาตัดเขานอกติดเฮ้ยตายจริงไม่แตกโอ้โหเสียชีวิตพร้อมกันโอ้โหเราต้องมาดูภาพช้านะครับผมเอาค้าง <laughs> ของลุงค้างครับน้องๆ โอ้ของลุงค้างครับน้องๆแล้วตอนนี้ใครจะได้ที่หนึ่งครับน่าจะเป็นทางด้านของวุฒเชดหรือเปล่าครับน่าจะได้ที่หนึ่งนะ เพราะว่าวุฒเชดน่าจะตายสุดท้ายครับเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับว่าใครจะได้ที่หนึ่งนะครับโอ้โห ค้างเฉย <laughs> ค้างเฉยครับน้องๆ สรุปแล้วน้องวุฒเชดได้ที่หนึ่งนะครับผมได้ห้าร้อยเพชรนะครับซีพามได้ที่สองนะครับสามร้อยเพชรนะครับผมแล้วก็ดากอนได้ร้อยเจ็ดสิบเพชรนะครับผมแล้วก็เชลได้ร้อยเจ็ดสิบเพชรนะครับน้องๆ